คือมันเจ็บจนชินไงเขาเรียกติดเข็มยุคนึงอะแค่ช่วงนี้
และไอ้นี่เขียนว่าที่คำ
เชิญชีวา
เชิญชีวา
ก็เหมือนกัน
ทำไมเชิญชีวา
ก็ชื่อผมชีวา
และเชิญคือ
ประทับร่างผม
ตอนนั้นผมสักแล้วผมเจอพี่ผมยังคิดโอ้โห ผมขอเข้าในตัวพี่ชีวาพี่ชีวาแม่งเป็นผู้ชายที่มีเอกลักษณ์ตั้งแต่วันแรกที่ผมได้พบเจอคือลุคพี่คือแบบ 50 เลยไหมลุคแบบอย่างนี้เขาเรียกเป็นลุคอะไรแบบทรงผมการแต่งตัว
อ๋อ คือถ้าแบบโอเคถ้าในยุคที่ผมทำงานกลางคืนแล้วขายเหล้าเนี่ยหมายถึงทำร้านทำผับเนี่ยอยู่แถวถนนข้าวสารเนี่ย
อ่า อืม
หรือแถวย่านพระอาทิตย์เนี่ยเวลาฝรั่งเขาเจอเราเนี่ยซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าสมัยนั้นมันไม่ได้มีโซเชียลไงมันไม่ได้มีอะไรให้เราดู
อืมอืม
Google อะไรมันก็ไม่มีแต่เราเป็นด้วยเพราะว่าเราอาจจะไปชื่นชอบภาพยนตร์แล้วเราไปชื่นชอบเรื่องของเพลงบทเพลง
อืม อืมอืม
เราไปชอบเรื่องของไอดีไซน์ของรถ classic ใช่ไหม
อ่าเออ
คราวนี้มันอาจจะกลืนกินเราโดยไม่รู้ตัวหรือเป็นความชอบโดยไม่รู้ตัวคราวนี้มันก็ออกมาในยุค 50 แต่คราวนี้ฝรั่งเนี่ยเวลาเขาเจอผมเขาเรียกผมเป็น rockabilly
อ่าโอเค
ซึ่งสมัยนั้นผมยังไม่รู้อะไรวะมึงอะไรวะ rockabilly
เออเออเออ
แต่พอเขาพูดขึ้นมาเราก็เลยรู้สึกว่าเราค่อยค้นไงอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอยู่ในพวกยุคประมาณ
อืม
50 60
inspiration ตรงนั้นน่ะมันก็นำมาถึงรอยสักบนตัวพี่ด้วย
ตรงรอยสักนี่ไม่น่าจะเกี่ยวยุค
โอเค
เป็นรอยสักนี่มันเกี่ยวกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะบันทึกสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบเราก็เลยทำแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวไปในเรื่องของยุคที่ว่าไปเห็นยุคนั้นมีรอยสักไม่ใช่แต่มันดันเป็นความชอบเรื่องของแบบอยากจะบันทึก
อ่า อ่า โอเค โอเคได้ผมมาเน้นตัวตนของพี่ชีวาเนี่ยในสิ่งที่พี่ชีวารักดีกว่าเพราะพี่ทำมาเยอะมากนะผมแม่งเซอร์ไพรส์หลายครั้งผมเจอพี่ชีวาครั้งแรกตอนนั้นพี่ชีวาทำเหล้า
ครับ
แล้วก็เปิดร้านเหล้า
ครับ
เป็นเจ้าแรกๆเลยที่แบบคนแม่งไปตอนแบบไปกันเยอะมากร้านนั้นชื่อว่า
รวยลินกลิ่นชีวาครับคื
เคยไปไหมอะ เออ
อร้านนั้นเราก็พูดได้เต็มปากว่าเราเหมือนแบบเป็นยุคที่เราเป็นเหล้าปั่นเจ้าแรกของประเทศ
เดี๋ยวกันนะไอ้เหล้าปั่นที่แบบว่า
ที่คนเขาเรียกกันว่าเหล้าปั่นเหล้าปั่นที่กินตามหน้ามหาลัยกิน
เดี๋ยวกันพี่ชีวาแม่งคือเป็นคนแรกที่คนเขาบอกว่านี่คือคนที่ทำเหล้าปั่นในประเทศไทยเหรอ
ใช่ครับคนแรกครับแล้วก็ที่แบบปลุกกระแสให้เอาบอกตรงแล้วเหมือนว่าถ้ายุคนั้นก็เรียกว่าผมแบบเปลี่ยนวัฒนธรรมการดื่มของวัยรุ่นจากที่ดื่มเหล้าเป็นแบนเป็นขวดผมให้มากินเป็นเหยือกแล้วก็เป็นเจ้าแรกของประเทศหนังสือตอนนั้นยุคนั้นก่อนมันก็ก่อนโซเชียลอยู่แล้วนะ
เออ
มันก็มีมา magazine เขาก็มาคุยแล้วเขาก็ยังขึ้นพาดหัวให้เรานะซึ่งเราเฮ้ยเราขนาดนั้นอ่ะคงก็ใช่จริงๆอ่ะว่าเราแบบเราสร้างตำนานเหล้าปั่น
เสร็จปุ๊บมากันถึงอันนี้เจาะเป็นประเภทแล้วกันนะ
<laughs>
มาถึงเรื่องของเหล้า
ครับ
คือปกติแล้วเนี่ยคนที่จะมีแบรนด์เหล้าของตัวเองเนี่ยผมสังเกตได้นะก็จะต้องเป็นแบรนด์ใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆที่เขาทำผลิตเหล้าเองที่เขานำเข้าเหล้า
ครับ
จากต่างประเทศ ผมถือว่าแบรนด์พี่นี่แม่งแบบแม่ง classic แล้วแม่งผมคิดได้อยู่แบรนด์เดียวเลยนะชีวาวับ
ชีวาวับเป็นเหล้าเราที่เราผลิตขึ้นเองคืออย่างนี้คือพอผมทำรวยรินกลิ่นชีวาเนี่ยได้ประมาณสัก8 ปีผมรู้สึกว่าผมใช้เหล้าคนอื่นมาทำค็อกเทลเนี่ยหมายแบบใช้เหล้าเขาเยอะมากอ่ะ
เออ
ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นผมทุบกระปุกจากเงินที่ผมสะสมในเวลาผมทำ
ทำร้านเหล้าเออ
ร้านเหล้าเนี่ยมา8 ปีเนี่ยทำเหล้าเองดีกว่าทำเหล้าเองเลยซื้อเหล้าเองเราก็คิดการใหญ่ของเราไปเรื่อยนะ
เออ
เป็นตามภาษาของคนที่อยากจะคิด
ไม่แล้วรสชาติของเหล้าพี่อ่ะ
อ่า
อันนี้คือเรามาศึกษานะไม่ได้บอกสนับสนุนให้มานั่งกินเหล้ากันนะแต่ว่าความเป็นชีวาวับอ่ะกับเหล้าปกติทั่วไปอ่ะมันต่างกันยังไงพี่
ใช่ใช่ ครับ คือเหล้าเราเนี่ยพอคุณได้ชิมเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่ามันไม่เหมือนเหล้าไหนเลยเช่นถ้าเกิดคุณไปดื่มเหล้าตัวนั้นตัวนี้อาจจะเฮ้ยเหมือนยี่ห้อนั้นเลยเหมือนยี่ห้อนี้แต่พอดื่มของผมเนี่ยมันมี 2คำแค่นั้นเองชอบกับไม่ชอบ2 คำเองว่าชอบกับไม่ชอบเพราะนั้นแต่คราวนี้ผมไม่ได้สนใจคำว่าชอบหรือไม่ชอบของใครไง
เออ เออ อ่าอ่า
แต่ผมสนใจว่าผมทำสิ่งที่มีเอกลักษณ์แล้วพอดื่มแล้วเนี่ยพอรสชาติมันก็เลยจะรู้สึกว่าเนี่ยคือชีววับแต่มันมีแค่ชอบกับไม่ชอบแต่อย่างน้อยคุณจะชอบหรือคุณจะไม่ชอบคุณจำผม
ชีวาวับเนี่ยดื่มไปแล้วว่าความรู้สึกมันได้รสชาติอะไร
มันได้รสชาติ
มันสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อกิน ใส่น้ำแข็งเพื่ออะไรเงี้ยอ่ะ
คืองี้คือเหล้าเนี่ยถ้าจริงๆแล้วเหล้าทุกชนิดนะครับคือผมบอกได้เลยว่าเหล้าทุกชนิดเหล้าทุกยี่ห้อจริงๆแล้วเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขา
ครับ อืม
แค่คุณดื่ม on the rock ก็คือใส่น้ำแข็งหรือคุณจะดื่มเพียวก็คือ
อ่า อ่า
straight up เนี่ยคุณดื่มเข้าไปเนี่ยให้มันรู้สึกตัวเขาก่อน
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นชีววับเนี่ยเราทำขึ้นมาจริงๆให้ดื่มกับน้ำแข็งดื่มเย็นคุณแช่ตู้เย็นแล้วดื่มก็ได้
โอเค
แต่ถ้าคุณเอาไปผสม
อ่า
คุณก็จะได้แบบเหล้าค็อกเทลที่แบบเป็นรสชาติของน้ำผลไม้ที่คุณผสมเลย
ทุกวันนี้ร้านยังเปิดอยู่ไหมโรยริน
ร้าน ธุรกิจกลางคืนหยุดคือธุรกิจกลางคืนผมพักมาประมาณตั้งแต่ปีนี้มัน
กลิ่น
2,000 เท่าไหร่แล้วปีนี้มัน 2020
เหตุผลที่หยุดเพราะ
ผมอิ่มตัวชีวิตกลางคืน
คือซึ่งพี่ก็ยังได้เงิน
ยังดังอยู่รวยลินคนยังแน่นอยู่แล้วเราก็หยุดคือคนยังเยอะอยู่แล้วเราก็หยุด
พี่อยู่ทำไมพี่
ผมอิ่มตัวกับชีวิตกลางคืนคือแบบคือผมรู้สึกว่าผมเหมือนผมวนลูปซ้ำมาประมาณ 17-18 ปีอะว่าแบบว่าเมายันเช้า
เออ
แล้วก็ใช้ชีวิตตอนกลางคืนกลางวันเนี่ยหายไปเลย
เออ เออ
พอมาวันหนึ่งผมรู้สึกว่าผมอยากตื่นเช้าผมอยากจะดูชีวิตกลางวันผมก็เลยเอ๊ะ เปลี่ยนโหมดบ้างดีกว่าก็เลยหยุด
ชีวาวับทุกวันนี้ยังขายอยู่ป่ะพี่เหล้า
ขายครับขายแต่ว่าอาจจะมีส่งออกเป็นล็อต
โอเคโอเคอ่ะจบไปหนึ่งเรื่องอะนะ
ๆครับ
ตอนนี้ <laughs> คือพี่ทำเยอะมากอันนี้งานตั้งแต่แรกเลยเนี่ยนะไม่ต้องเจาะลึกนะพี่เพราะพี่ทำเยอะจริงๆอ่ะพี่ทำอะไรมั่งพี่ชีวา
ครับครับครับ <laughs> เป็นบาร์เทนเดอร์
อ่ะบาร์เทนเดอร์อ่ะเสร็จปุ๊บ
แล้วหลังจากนั้นก็มาอยู่มาทำร้านของตัวเองเลย
อ่ะมาทำร้านโรยรินกลิ่นสุราทำเหล้าอ่ะแล้วทำอะไรอีก
อ่า ใช่ครับ ครับ พอมาจับทำธุรกิจเหล้าเนี่ยมันก็เลยต่อยอดในความคิดของเราไงว่า
อ่า เออ
เราควรจะมีสื่อของเรา
เออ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 
เพราะว่าเราทำเหล้าแล้ว
ใช่
เราจะไปโฆษณาที่ไหนเราไปเสียค่าโฆษณามันก็แพงหรือค่าโฆษณากับใครยักษ์ใหญ่เขาก็ซื้อได้ดีกว่าเรา
ใช่ อ่า
ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นผมสร้าง character ให้เหล้าผมดีกว่าผมก็เลยใช้ตัวเองเนี่ยมาเป็นตัวสร้าง character
นั่นก็คือ
ผมก็เลยทำรายการทีวี
sheeva classic
ใช่
เกี่ยวกับเรื่องรถจำได้เลยช่อง Speed Channel สมัยก่อน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่พอทำรายการทีวีไปทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เกิดจากการที่ว่าผู้ใหญ่ที่เขาพบเจอเราเนี่ยเขาเห็นศักยภาพในการทำกิจกรรมของเรา ก็เลยได้ไปเป็น organizer อาจจะทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องคาราวานรถทำกิจกรรมเกี่ยวกับการเรื่องรวมรถจัดคอนเสิร์ตปอเป็นพิธีกรที่หัวหิน
ผมเคยไปทำงานให้พี่ครั้งหนึ่ง
ให้ผม
ใช่
ตอนนั้นชื่องานลมพัดหวน
และรู้เปล่าฮะว่าพี่ชีวาสร้างห
แล้วก็ทำภาพยนตร์
นังไทยเนี่ยฉายในโรงภาพยนตร์เนี่ย โอ้โห แล้ววันนั้นผมไปเป็นพิธีกรเปิดตัวให้หนังเขา
รอบปฐมทัศน์
จริงๆอะเขาถามผมด้วยซ้ำว่าเฮ้ยปอมีแบบว่างสักซีนไหมเดี๋ยวว่ามาเข้าแต่ว่าช่วงนั้นรู้สึกว่าผมจะไม่อยู่หรือผมไม่ว่างอะ
ใช่ใช่ ติดอะไรไม่ทราบ
หนังเรื่องนั้นชื่อเรื่องว่าแล้วทำไมถึงทำพี่ตอนนั้น
Dead Stock ชื่อเรื่อง Dead Stock รักปีลึก
เคยดูไหม รักปีลึก
Dead Stock รักปีลึก Dead Stock รักปีลึก
เกี่ยวกับเรื่องของ
อันนั้นเนี่ยเราพูดถึงคือคำว่า Dead Stock ก่อน
เออ
คือคำว่า Dead Stock เนี่ยมันจริงๆแล้วมันใช้เรียกมันเป็นศัพท์สแลงหรือเป็นศัพท์ที่เรียกกับของที่เรียกว่ามีตำหนิ
เออ เออ
เลิกผลิตมีตำหนิหมายถึงสมมุติว่าแบรนด์หนึ่งคุณผลิตสินค้ามาอันหนึ่งแล้วมันแบบว่ามันมีตำหนิมันก็เลยไม่ถูกขายถูกไหม
อืม อืม
พอมันไม่ถูกขายอ่ะไอ้ล็อตที่มันขายหมดมันก็ขายไปในตอนที่เขาออกมา
อืม
แต่ไอ้ตัวที่ไม่ถูกขายมันดันถูกเก็บไว้ในสต็อกมัน dead stock ละ
อ่า
แต่พอผ่านไปเช่นผ่านไป5ปีผ่านไป10ปี
อืม
ไอ้เนี่ยมันค้างสต็อกอยู่
อ่า
แม่งดันเอาออกมาปุ๊บแม่งกลายเป็นแบบชิ้นเดียว
ของมีค่า
ของมีค่าแม่งกลายเป็นของมีค่า
อืม เออ
แม่งแต่ว่ามันมีตำหนินะแต่คราวนี้กลายว่าคนที่เล่นของเก่าเนี่ยหรือเล่นที่สะสมเนี่ย
เออ อืม
อะไรที่มีตำหนิดันบอกว่าเฮ้ยเนี่ยแม่งชิ้นเดียว
เออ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 
ผมก็เลยเอาคำนี้มาผูกเรื่องกับความรู้สึกของเราความทรงจำของเราคือผมเขียนบทไงคือภาพยนตร์เรื่องนี้
เขียน บทเองด้วย
เขียนบทเองครับเขียนบททั้งเรื่องเลยก็คือความทรงจำของเรานั่นแหละแต่เราก็เลยมาผูกกับของเก่าความรักความชอบอะไรต่างๆจนเกิดเป็นภาพยนตร์
โอเค ทำหนังแล้วก็มีช่วงหนึ่งพี่ชีวาก็หายไปจาก
<laughs> ก็หยุดทำหนังเนี่ยคือตอนทำหนังเนี่ยพอเราทำเสร็จเราเหมือนเราเจาะเลือดคลั่งในสมองออก
เมืองไทยอ่ะเออ เออเออ
เหมือนเราได้ปลดปล่อยจินตนาการแล้วเลยไปพักผ่อน
แล้วผมแม่งก็เห็นพี่อีกทีหนึ่งก็คือตามพวกโซเชียลอินสตาแกรมพี่ก็เดินทางเรียกว่าไม่อยู่เมืองไทยเลยรอบโลก
<laughs> ก็เป็นระยะระยะ
แล้วก็ไปเมืองที่บางทีคนไทยไม่ค่อยไปกัน
ครับใช่ใช่พอเราเดินทางปุ๊บโอ้โหแม่งไม่มีใครรู้จักเราเลยแม่งเราแม่งตัวนิดเดียวเขาไม่ได้มองคุณเลยเราเลยลองมองว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยตัวนิดเดียวแล้วเราก็เลยเดินทางพอเราเดินทางเราก็ได้กลับมาเป็นไอเดียเราอีกว่าเราอยากจะทำที่ต้อนรับสำหรับคนทั่วโลกในบ้านเรา
อืม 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 นั่นก็คือที่มาของการทำโรงแรม
การทำโรงแรม
คำถามสุดท้ายอยากให้พี่ฝากหลายคนเนี่ยเคยรู้จักพี่ชีวาสัมผัสพี่ชีวาจากการที่สะสมรถ classic
ฮะ
นะฮะกับลุคของพี่ rockabilly เป็นคนที่ unique เป็นคนที่น่าสนใจแต่ว่าผมมั่นใจเลยว่าพอมาฟังวันนี้ปุ๊บเนี่ยหลายๆคนแบบเฮ้ยอยากเป็นแบบพี่ชีวาว่ะ
คุณต้องเริ่มรู้สึกสุขตั้งแต่ตอนที่ตาคุณเห็นโดยคุณต้อง กำหนดทุกๆความถี่ที่มันเห็นนะผมหมายความถึงว่าคุณต้องสุขกับปัจจุบันนะคุณต้องเริ่มรู้สึกว่าคุณอิ่มกับปัจจุบันคุณต้องเริ่มรู้สึกว่าคุณกำลังมีความสุขกับปัจจุบันคือเขาเรียกว่ากำหนดให้มันแน่วแน่และโฟกัสให้มันเห็นแต่คำว่าโฟกัสให้มันเห็นกำหนดให้มันแน่วแน่ของผมเนี่ยผมหมายถึงว่าคุณต้องกับปัจจุบันกับวินาทีและเป็นความถี่คือความถี่เป็นวินาที
อืม อืม
แต่ถ้าระหว่างที่คุณยืนอยู่ตรงนี้แต่คุณกำลังไปเหม่อลอยเรื่องอื่นๆน่ะ
อืม อืม อืม
มันก็เลยทำให้ปัจจุบันคุณไม่สมบูรณ์ใช่ไหมฮะ
แปลว่าต้องชอบกับมันมากเลยนะมีความสุขกับมันมากอ่ะงั้นดีกว่า
ใช่
แล้วเวลาปัญหาเข้ามาในชีวิตอะพี่แล้วพี่ดีลกับมันยังไงว่าการที่โอ้ยพี่ทำนู่นทำนี่มาปัญหาพี่ต้องเยอะนะ
ครับ โอเคเวลามันพุ่งเข้ามาเนี่ย
เออ
ปุ๊บผมจับมันชะงักก่อนหมายถึงมองเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยผมจะ มีการจัดการจัดระบบของผม
ครับ
แบ่งไว้เป็น3กล่องกล่องแรกเนี่ยเป็นกล่องที่ผมบอกว่าถ้าปัญหาเนี่ยมันพุ่งเข้ามาปุ๊บผมอ่านปัญหานี้ปุ๊บมันเป็นกล่องที่บอกว่าทำทันทีปัญหาเนี้ยมึงต้องทำทันทีผมจะใส่ไว้ในกล่องนี้เพราะบางทีวันหนึ่งคนเรามันไม่ได้มาปัญหาเดียวนะปอวันหนึ่งอ่ะมันอาจจะมาพร้อมกัน5ปัญหา
เออเออ
ถูกไหมฮะแต่พอมันมาพร้อมกัน5ปัญหาคุณต้องแยกมันก่อนแล้วคุณค่อยจัดการพอปัญหามันเข้ามาปุ๊บคุณเลือกก่อนเฮ้ยโยนเข้าไปในกล่องที่ทำทันทีกล่องที่2ผมเรียกว่าปัญหานี้ปัญหาที่เกิดขึ้นข้อนี้มันใช่กล่องที่บอกว่าต้องมีคนอื่นมาช่วยทำไหม
อืม
ผมก็จะใส่ไว้ในกล่องที่2และกล่องที่3อยู่ๆอ่านปุ๊บเราวิเคราะห์เฮ้ยปัญหานี้เดี๋ยวเวลามันจะคลี่คลายหรือต้องใช้เวลาแก้อาจจะใช้เวลาเฮ้ยปัญหาเนี้ยอ่านดูวิเคราะห์แล้วมันใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่ง2เดือนใส่ไว้ในกล่องที่ใช้เวลา
จะได้ไม่ต้องมากังวลกับมันด้วย
ถูกและถ้าอยู่ๆ5ปัญหานี้มันถูกใส่ไว้ในกล่องที่ทำทันทีคุณคิดปัญหานี้ก่อนคุณก็จะเสร็จไปเรื่องหนึ่งทำทันทีไง
อืม
แต่พอไอ้ปัญหาที่ถูกใส่ไว้ในกล่องที่2แม่งต้องไปตามคนมาช่วย
เออ
เช่นปัญหานี้เกิดกับพนักงานก็ต้องคุยคุณก็ต้องไปคุยกับพนักงานคุณก็ต้องเรียกพนักงานมาคุยใช่ไหมฮะ
อืม
ส่วนไอ้ปัญหาที่บอกใช้เวลาคุณก็ไม่ต้องไปคิดเลย
เพราะมันใช้เวลาของมัน
เพราะมันใช้เวลาของมัน
เอาเวลาไปทำทันทีดีกว่า
ถูกต้องคือถ้าเสริมอีกนิดนึงนะผมก็จะบอกว่าทุกคนน่ะมีเวลาผมไม่มองว่าบอกว่ามี1วัน24ชั่วโมงเท่านั้นผมมองว่าใน1วินาทีมันมีเสี้ยววินาทีเท่าๆกันเลย
อืม
แต่บางครั้งเนี่ยผมเอา1วินาทีในเสี้ยวไม่มีเสี้ยวไหนเลยที่ผมหลุดไปที่ผมมองไม่เห็น
เออ
ผมไม่มีหลุดเลยแต่บางคนเนี่ยเดินเดินเดินคู่กันมาเนี่ยยังมีเสี้ยวบางเสี้ยววินาทีคุณไปหลุดในสิ่งที่คุณมองไม่เห็นมันก็เลยทำให้ผมสมบูรณ์กว่าไงเพราะว่าผมไม่หลุด
อืม แล้วก็กลับย้อนกลับมาว่าทำไมพี่ก็ถึงบูชาตัวเอง <laughs> อ่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามด้วยเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับ โรงแรมของพี่ sheeva หรือว่าสิ่งที่เขาอยู่กับปัจจุบันวินาทีณวันนี้ในสิ่งที่เขาทำอนาคตไม่รู้หรอกถ้าเกิดรู้ป่านนี้ก็ไปทำแล้วล่ะ
ใช่แต่เรารู้เพราะว่าเรากำหนดวินาที
<laughs> โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่
โอ้ยินดียินดียินดีอย่างยิ่ง
<laughs> สุดยอดเลยว่ะ <laughs> โอเค โอ้ใช่เลยพี่